แต่จริงๆแล้วนะคะ เมื่อผู้ชายมีอารมณ์จะสังเกตว่ามีน้ำหล่อลื่นออกมา ซึ่งน้ำหล่อลื่นนั้นล่ะค่ะ อาจจะปนเปื้อนอสุจิได้ และในช่วงที่ผู้หญิงนะคะ เกิดอารมณ์ทางเพศ ก็จะมีน้ำหล่อลื่นออกมาเช่นเดียวกัน อสุจิเพียงตัวเดียวเมื่อเข้ามานะคะ เจอกับน้ำหล่อลื่นในช่องคลอดของผู้หญิง เขาก็จะอาศัยน้ำหล่อลื่นนั้นนะคะว่ายเข้าไปในโพรงมดลูก
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ ในคลิปนี้เรามาตอบคำถามกันอีกแล้วค่ะ แต่เป็นคำถามที่หลายๆคนน่าจะเคยเจอกับประสบการณ์นี้มา และหลายๆคนก็อาจจะกำลังตั้งครรภ์ด้วยประสบการณ์นี้ละค่ะ คำถามนะคะก็คือแฟนเอาเข้าไปแค่หัวจะท้องไหมคะ กรณีที่1นะคะ คือผมนะคะมีอะไรกับแฟนครับ เอาเข้าแค่หัว แต่สุดท้ายเอาออกมาเสร็จข้างนอก แฟนจะท้องไหมครับ อีกกรณีหนึ่งนะคะ แฟนเอาหัวเข้าไปแป๊บหนึ่งแล้วใส่ถุงยางจนเสร็จท้องไหมคะ ทั้งสองเคสนะคะ ใกล้เคียงกันก็คือ เอาเข้าไปแต่หัวอวัยวะเพศชายหรือองคชาตเอาเข้าไปแป๊บหนึ่งแต่ไอ้คำว่าแป๊บหนึ่งหรือเข้าไปแต่หัวของแต่ละคนเนี่ยก็ลึกอาจจะไม่เท่ากัน หลายๆคนนะคะ เชื่อว่าการที่จะทำให้ผู้หญิงท้องเนี่ยคือต้องเสร็จ คือต้องมีการหลั่งมีการไคลแม็กซ์เกิดขึ้น ถึงจะมีอสุจิเข้าไปในช่องคลอด แล้วทำให้ฝ่ายหญิงตั้งครรภ์ แต่จริงๆแล้วนะคะ เมื่อผู้ชายมีอารมณ์จะสังเกตว่ามีน้ำหล่อลื่นออกมา ซึ่งน้ำหล่อลื่นนั้นล่ะค่ะ อาจจะปนเปื้อนอสุจิได้ และการตั้งครรภ์ของผู้หญิงนะคะ ใช้อสุจิเพียงตัวเดียว เข้าไปเจอกับไข่ของผู้หญิงในเวลาที่เหมาะสม ก็สามารถทำให้ผู้หญิงตั้งครรภ์ได้ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ การที่ฝ่ายชายนะคะ บอกว่าเอาองคชาตเข้าไปนิดเดียว แล้วคุณมั่นใจหรือเปล่าคะว่า ตอนที่คุณเอาเข้าไปนั้นน่ะ มันไม่มีน้ำหล่อลื่นออกมาเลย และอสุจินะคะ มันจะมีหาง เมื่อมันออกมาแล้วนะคะ มันสามารถว่ายเข้าไปในโพรงมดลูกได้ง่ายมากๆ และในช่วงที่ผู้หญิงนะคะ เกิดอารมณ์ทางเพศ ก็จะมีน้ำหล่อลื่นออกมาเช่นเดียวกัน อสุจิเพียงตัวเดียว เมื่อเข้ามานะคะ เจอกับน้ำหล่อลื่นในช่องคลอดของผู้หญิง เขาก็จะอาศัยน้ำหล่อลื่นนั้นนะคะ ว่ายเข้าไปในโพรงมดลูก และถ้าหากว่าช่วงนั้นนะคะ เป็นช่วงที่ผู้หญิงมีไข่ตกพอดี ก็เป็นโอกาสดีเลยค่ะ ที่อสุจิจะได้เจอกับไข่แล้วเกิดการปฏิสนธิเกิดขึ้น แต่ถึงแม้ว่าช่วงนั้นจะไม่ใช่ช่วงที่ผู้หญิงตกไข่ อสุจิที่เข้าไปอยู่ในโพรงมดลูกนะคะ ยังสามารถมีชีวิตอยู่ในนั้นได้อีกประมาณ 3-5 วัน เพื่อรอเจอกับไข่ของฝ่ายหญิง เพราะฉะนั้นแล้วการที่ผู้ชายนะคะ ใส่อวัยวะเพศชายเข้าไปเพียงเล็กน้อย หรือเข้าไปแค่หัว เข้าไปแค่แป๊บเดียว และยังไม่มีการหลั่งเกิดขึ้น ไม่ว่าจะกรณีไหนนะคะ ไม่ใช่วิธีการคุมกำเนิดที่ถูกต้อง ยังมีโอกาสพลาดตั้งครรภ์ได้ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดตั้งครรภ์นะคะ คุณต้องป้องกันตั้งแต่ก่อนมีเพศสัมพันธ์ ป้องกันด้วยการคุมกำเนิด จะเป็นฝ่ายหญิงเป็นผู้คุมกำเนิดด้วยการคุมกำเนิดด้วยวิธีต่างๆ หรือฝ่ายชายใช้ถุงยางอนามัย การใส่ถุงยางอนามัยก็มีหลายๆคนถามนะคะว่ามีโอกาสพลาดตั้งครรภ์มากน้อยแค่ไหน ถุงยางอนามัยนะคะ ถ้าหากว่าคุณใส่ตั้งแต่ก่อนสอดใส่จนเสร็จกิจ ใส่ตลอดเวลานะคะ ถุงยางไม่รั่วไม่ฉีกไม่ขาด มีประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดมากกว่า 99% แล้วยังป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ด้วย ก่อนที่คุณจะสอดใส่ไม่ว่าจะแค่นิดเดียว เข้าไปแต่หัว เข้าไปแป๊บเดียว คุณต้องใส่ถุงยางอนามัยก่อนค่ะ แต่ถ้าหากว่าเข้าไปแล้วนะคะ ไม่ได้ใส่ถุงยาง ไม่ได้คุมกำเนิด อีกวิธีหนึ่งที่จะใช้ในการป้องกันได้ก็คือการกินยาคุมฉุกเฉินค่ะ ยาคุมฉุกเฉินจะมีประสิทธิภาพดีก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการรับประทาน ถ้ายิ่งคุณกินเร็วเท่าไหร่ประสิทธิภาพก็จะสูง แนะนำให้กินให้เร็วที่สุด ประสิทธิภาพจะอยู่ที่ประมาณ 80-85% ในการป้องกันการตั้งครรภ์ แต่ถ้าหากว่ามีเพศสัมพันธ์เกิน 72 ชั่วโมงไปแล้วนะคะ ไม่แนะนำให้ใช้ยาคุมฉุกเฉินแล้วค่ะ เพราะว่าประสิทธิภาพจะน้อยมากๆ เพราะฉะนั้นใน 2 กรณีนี้นะคะ สรุปก็คือการมีเพศสัมพันธ์นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะสอดใส่เพียงเล็กน้อย เข้าไปแค่หัว เข้าไปแป๊บเดียว ก็ยังมีโอกาสพลาดที่จะตั้งครรภ์ได้ เพราะอสุจิอาจจะปนเปื้อนมากับน้ำหล่อลื่นได้นะคะ หากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือนการคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้ค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย